สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาต่อจากการสร้างบ้านจากปี เอ้ย จากคลิปที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมาต่อกันที่การตกแต่งใส่ของอะไรนะครับ มา one two three go ในที่สุดทุกคน ตอนนี้นะครับก็ แต่งเสร็จแล้ว แล้วคนนี้มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมาบ่อยจังอะ คนแปลกหน้าเข้ามาบ่อยมาก
ไม่ใช่คนแต่งหน้าคนตัดผม
แปลกหน้า เราบอกแปลกหน้า
อ๋อ
ตัดผมได้ยินผิดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันก่อนนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ ขอเชิญคุณโปรยฟ้ากับคุณเพลิมเข้ามาก่อนนะ ไฟฟ้าเอาของไปวางก่อนเลย
ใจใจนี้นะปวด
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะ ตรงนี้สามารถ
แล้วทำไมต้องเป็นผู้หญิงด้วยทำไมไม่ให้ปื้มอาบน้ำ
โอเค ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสามารถถูพื้นได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ ผมจะไม่เอาเอาไว้ใช้ถูพื้นนะครับ ผมจะเอาไปไว้ใช้ถูอันนี้แทนครับ
ปื้ม แฮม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 
โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่แปรงฟันนะครับ โอเค มาห้องต่อไปนะครับ ต่อไปก็นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ สามารถนอนได้ครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เดี๋ยวผมจะนอนให้ดูนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ปื้มเดี๋ยวเขามาด้วย
นะครับ โอเค มันสามารถนอนได้นะครับ แล้วก็ นี่คือกุญแจนะครับ เอาไว้ไข เอาไว้กินนะครับ หิวๆก็เอาไปแทกินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของสารพัดมากมายนะคะ ห้องต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงไปไหนอะ ช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปนอนได้นะครับ นี่ ไม่ใช่ดิ สามารถเข้าไปนั่งได้ แล้วก็มีทีวีสองเครื่อง ใส่ให้ได้เป็นทีวีสองเครื่องเนื่องจากว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะได้แบบว่า ดูทีละอย่างได้นะ แต่ว่า ผมจะแบบว่าจะให้มันมา มาเหมือนกันน่ะ มาออกอากาศเหมือนกัน แต่มันออกอากาศเหมือนกันไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ดูสารคดีเรื่องปลาทูนะครับ ปลาทูกำลังว่ายน้ำนะครับ โอเค
พูดกับใคร
โอเค ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟแล้วก็สามารถทำงานประดิษฐ์อะไรได้ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเนี่ยก็จะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องครัวนะครับ ก็จะ ห้องนี้ก็จะไม่ค่อยรกนะครับ ไม่ค่อยรก ห้องนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องนี้จะไม่ค่อยรกนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ก็ไฟฟ้ายังไม่อยู่นะ เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อให้กับเพื่อน เออ
เห็นหน้ากูหน่อยเดียวปิดไปเลย ปิดแล้ว ไม่รู้ มาแกปุ๊บเข้าไปในกล้องเลยเดียวปิดไปเลย
โอเคนะครับ
ไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวหมากัด
อ่ะ
แกจะกัดหมา
เอ่อ ซื้ออะไรดี <laughs> ซื้ออะไรดีอ่ะ
วางไว้แล้วไง
ปิดกล้อง
ปิดไหมอ่ะ
ไม่รู้
ถ่ายเสร็จแล้วไง
ไม่รู้ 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 โอ้ย
โอเค
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปิงมีกระดูกสันหลังไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม ปลิง ปะการังมีไหม ปะการังมีกระดูก
เอ้ากูโอนไปให้มึงแล้วว่ะ โอ้โหปุ๊กกูโอนไปตั้งเป็นชาติแล้วนะ
ขอ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยเด้อ
ของแนนอะ
แม่หนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยเด้อ
แต่ไปเสร็จกูก็ส่งให้ เมสเซจ โอ้ย อะไรของมึงน่ะ
แม่ปะการังมีกระดูกสันหลังไหม
ปะการังมันไม่ใช่เป็นสัตว์นะ
เป็น
อะ
แล้วฟองน้ำทะเลใช่ไหม
โอ้ย ส่งสิปุ๊กตั้งแต่วันไหนวะ วันที่หกอ่ะ
วันที่หกร้อย
หมดปีแล้วไม่มีส่ง
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว ไปกลับบ้าน
เปิ้ม เปิ้ม
ฮะ
ส่งไปของใครแล้วนั่น
นึกว่าไม่อยู่ซะแล้ว
เอ้า กูส่งไปให้ใครแล้วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
กูส่งไปให้ใครแล้วนะ
สวย
เออตาย มึงไปเช็คยอดเลยมันมีเข้าไปอ่ะ เอ้ากูส่งไปให้ใครวะปุ๊กงั้นนะ
ส่งอะไรอะ
ตัวนี้เงินน่ะ
โอ้ ตายแม่หนูตาย จนแน่เลยวันนี้เขาเอาตังค์ไปแล้วว่า
เอ้า วันพฤหัส เอ้า กูส่งไปให้ใครวะ
โอเค
สนใจ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็
มีเข้าเข้าไหมล่ะ
ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ
เออ
จะลุกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ